ในวันนี้พี่จะมาตามหาคนที่จะมาเป็นเพื่อนแท้ของพี่ เจอแล้วทุกคน คนนี้เขาเหมือนจะชอบเต้นนะ เดี๋ยวเราจะไปชวนเขามาเป็นเพื่อนเรา นายนายมาเป็นเพื่อนกับเราไหมไม่ ทำไมอะทำไมปฏิเสธไวเกิน นายนายมาเป็นเพื่อนกับเราไหม เออเออเธอหมายถึงใคร ก็หมายถึงนายไง เราอยากมีเพื่อนที่แบบแข็งแรงแบบเนี้ย ไม่ อ้าวหายไปยังไว <laughs> ทำไมไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับพี่เลยอะ ทำไมชีวิตมันน่าเศร้าแบบเนี้ยทุกคน ทำไมอะพี่ไม่ดีตรงไหน ทำไมถึงไม่มีใครอยากจะเป็นเพื่อนเล่นกับพี่เลยอะ โอ้ยเจ้านายก็ดูสภาพหนังหน้าตัวเองตอนนี้ดิ ทำไมอะหน้าฉันทำไม ออกจะสวยขนาดนี้ สวยกับผี อะมันต้องมีสักคนแหละที่รับพี่ได้ นายนายเป็นเพื่อนกับเราไหม <laughs> มาดูกันนะคะทุกคนว่าเขาคนนี้
อะไรของเธอ
ช่วยมาเป็นเพื่อนกับเราหน่อยนะ ขอเป็นรูมเมท
เออไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน ไม่น่าเลยซื้อบ้านมือสองบ้านนี้มีผีเฝ้าบ้านด้วย ผมไม่อยู่แล้วครับใครจะอยู่ก็อยู่ไปเลย
เฮ้ยยอมขายบ้านทิ้งเลยเหรอ ขนาดนั้นเลย มันต้องมีมันต้องมีคนที่แบบว่ายอมรับในตัวเรา เป้าหมายต่อไปคือคนนี้นะทุกคนนะ โอเคเราจะเข้าไปทักทายเขานะคะแต่เขากำลังวิ่งหนีไปแล้วนะทุกคนนะ <laughs> เราจะไปทักทายเขานะคะด้วยการกดออดเรียกเขานะคะทุกคน นายนายมาเป็นเพื่อนกับเราหน่อยดี ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการแอบเข้าไปในบ้านเพื่อนของเรานะคะ ใครเขาเป็นเพื่อนเจ้านายเอาก็ลองดูวิธีการแอบเข้าบ้านนะทุกคนน่าจะทำเป็นกันอยู่ใช่ไหมคะเราจะใช้ที่นอนนะคะในการลักลอบเข้าไปในบ้านคนอื่นแบบนี้เลย นี่กดที่นอนแบบนี้แล้วเราก็เข้าไปแบบนี้เลยทุกคน เรียบร้อยทุกคนจากนั้นเราก็จะเข้าไปหาเขาแล้วบอกกับเขาว่า นายนาย เออ ใครอะโอ้ นายนายมาเป็นเพื่อนกับเราได้ไหมไม่ฉันไม่เป็นเพื่อนกับผู้หญิงที่หน้าเหมือนผีออกไปเลยใจร้าย คือแบบร่างกายพี่เป็นผู้หญิงอะทุกคนแต่แบบรอยยิ้มของพี่มันดูแบบกว้างไปหรือเปล่าถึงไม่มีใครแบบอยากเป็นเพื่อนกับพี่เลยอะค่ะ เออชีวิตมันน่าเศร้าแล้วถ้าเกิดว่าพี่แต่งตัวให้สวยกว่านี้ทุกคนคิดว่าจะมีใครอยากจะคบกับพี่ไหม อ๋อ เจ้านายจริงๆเหมียวคิดว่าเจ้านายไปเปลี่ยนหน้าใหม่น่าจะดีกว่านะ อย่างนั้นหรอแต่ฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าฉันสวยขึ้นแต่งตัวให้แบบเช้งกระเดะยิ่งขึ้นอ่ะทุกคนแต่งตัวแบบเป็นเจ้าหญิงเลยนะพี่จะลองเปลี่ยนลุค ให้แบบว่าดูสวยหวานเก๋เลยแล้วดูกันนะคะว่าจะมีใครยอมเป็นเพื่อนกับพี่หรือเปล่ามาดูนะทุกคนนะอันดับแรกนะคะเราก็จะต้องใส่กระโปรงนะคะให้มีความฟรุ้งฟริ้งสีที่พี่เน้นในวันนี้จะเป็นสีชมพูเลย
พี่คะเปลี่ยนหน้าดีกว่า
เฮ้ยเชื่อพี่เดี๋ยวพี่นะคะจะเพิ่มความแบบหรูหราอะใส่ผ้าคลุมแบบนี้นะคะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยแล้วจากนั้นนะคะใส่กระโปรงข้างในแบบว่าให้มันดูฟูฟ่องนะคะทุกคนแล้วก็แล้วก็นี่เอ้ยอันนี้ก็ใช้ได้นะมันดูแบบพองๆนะคะยิ่งกว่าเดิมเลยมันทำให้พี่ดูแบบเป็นสาวหวานนะทุกคนเอ้ยบอกให้เปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยนหรือพี่ควรจะติดร่มแบบนี้ดีอะ
พี่คะ ไม่ว่าพี่จะแต่งหน้า อะไรยังไงทับหน้าเดิม หรือว่าพี่จะแต่งตัวลุคไหน ก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้พี่หรอกค่ะขนาดหนูอยู่ใกล้พี่ตอนนี้หนูยังรู้สึกขนลุกซู่เลยค่ะเฮ้ยอยู่นิ่งไม่ได้อยากจะเอายันมาแปะที่หน้าผากพี่เลยค่ะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นก่อนขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนทุกคนคิดว่ามันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเกิดรู้สึกยังไงนะก็เม้นบอกพี่ที่ด้านล่างใต้คลิปทีนะคะโอเคเราก็จะอ่าพี่คิดว่าเสื้อข้างในพี่อะนะมันเป็นสีเดิมใช่ป่ะพี่อยากได้เป็นลุคแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรแบบนี้พี่ก็เลยจะไปเอาเป็นชุดแบบนี้นะคะเสื้อแบบนี้เลยว้าวสีขาวมุกสวยมีออร่าจับเลยทุกคนโอเคเรียบร้อยค่ะนี่ก็คือชุดที่พี่ได้แต่งเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราจะไปลุยกันเลยอ่ะเปลี่ยนเป็นผู้หญิงบ้างเธอเธอเป็นเพื่อนกับเราได้ไหมอ่ะ
เธอพูดอะไรของเธอ
คือคือเราอยากมีเพื่อนอ่ะ
แม่คะช่วยด้วยอ้า
เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะลูกแม่จัดการมันแล้ว เอาศพของมันไปทิ้งไกลๆบ้านเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน ทำไมอ่ะ
แม่คะเขาจะเป็นอะไรไหม
โอ้ยลูกไม่ต้องห่วงเลยจ้ะสภาพหนังหน้าแบบนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะจ๊ะลูกจ๋าเดี๋ยว ไม่ไม่จริงใช่ไหม แล้วอะไร อะไรเนี่ย เฮ้ย ขนาดนี้เรายังแบนกันอีกโอ้โห ความแตกต่างของการแต่งใบหน้าของเราคือมันมีผลกับเกม Roblox มากๆเลยนะคะทุกคนอ่ะพี่ลองเอาหน้าธรรมดาเลยหน้าสวยๆแล้วยิ้มใสๆนะคะเห็นปะเขาอุ้มเราเข้าบ้านเลย <laughs> คือแบบเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าพี่นะคะลองเปลี่ยนหน้าใหม่ตอนนี้เลยนะเอาแบบเป็นหน้าหล่อนที่พี่เคยเปลี่ยนนะทุกคนดูผลที่ได้ ดูดิ รีบหนีออกจากบ้านเลยทุกคน ทำไมอ่ะมันน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเธอคบกับเพื่อนแค่แบบรูปลักษณ์ภายนอกเหรอ บ้าไปแล้ว ทำไมอ่ะ มาเป็นเพื่อนกับเราเหอะเรามีอมยิ้มนะเห็นเปล่าสีชมพูด้วย มันต้องมีสักคนแหละนะที่แบบว่าอยากจะคบเราเป็นเพื่อนนะทุกคนนะ ดูอย่างคนนี้นะคะโอ้โหหุ่นดีมากเลย โอ้ยเอวเขาเล็กจุง เดี๋ยวก่อนที่พี่นะคะจะขอผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนเรานะคะพี่ก็จะแบบว่าให้ขนมเขากินให้อาหารเขากินนะทุกคนเขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยนะเป็นเพื่อนสายเปย์นะคะให้กินทุกอย่างที่ฝั่งหน้า แต่ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจเลยทุกคน มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาอยากจะมีเพื่อนแต่ว่าอยู่ดีๆเขาก็เขมือบเพื่อน ดูเขาทำกับเพื่อนคนนั้น ฉันเห็นคาตาเลยว่าเขาเขมือบเพื่อน <laughs> ร้องเพลงอะไรของนายอ่ะ เธอกินเพื่อนของเธอแล้วฉันก็เห็นเพื่อนโดนกิน ฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้ เดี๋ยวก่อน มันดูมีพิรุธนะเนี่ย นายคือโจรนี่หว่าเฮ้ยโจร โจรแบบนี้เราต้องจับแล้วทุกคนเราต้องเอาเขาไปเข้าคุกมานี่เลยเจ้าโจรตัวร้าย เธอเป็นใครมาทำอะไร ฉันคือตำรวจไงตำรวจอะไรนี่ไงเปลี่ยนชุดละเป็นตำรวจมานี่เลยกลับมานี่เดี๋ยวนี้เจ้าโจรเจ้าโจรชั่วแห่งบร็อกเฮเวนกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เธอเป็นใครอย่ามาจับฉันได้ไหม